สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าพระเจ้าใจร้าย พระองค์ไม่ตอบคำอธิษฐานของเราสักที เมื่อพระองค์ไม่ตอบ เรายังคงมุ่งมั่นในอธิษฐานต่อไป ด้วยหวังว่าพระเจ้าจะตอบตามที่ใจเราปรารถนา พระองค์จะตอบตามสิ่งที่เราต้องการ พี่น้องครับสำหรับผมความจริงแล้วในเรื่องนี้ พระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเราตั้งแต่ครั้งแรกที่เราร้องทูลนะครับ คือพระองค์ตอบว่าไม่ เพียงแต่เราไม่ฟังคำตอบนั้น หรือเพียงแต่หลอกตัวเอง เพราะไม่อยากฟังคำตอบนั้นนะครับ พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่3 ข้อ 23 ถึง 25 เวลานั้นข้าพเจ้าอ้อนวอนพระยาเวห์ว่า พระยาเวห์องค์เจ้านาย พระองค์เพิ่งทรงสำแดงความยิ่งใหญ่ และพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์แก่ผู้รับใช้ของพระองค์ เพราะมีพระเจ้าองค์ไหนเล่าในสวรรค์ หรือในแผ่นดินโลกที่ทรงสามารถทำกิจการต่างๆ และการอิทธิฤทธิ์เหมือนพระองค์ทรงกระทำ ขออนุญาตให้ข้าพระองค์ข้ามไปดูแผ่นดินที่อยู่ฟากตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดน ดูแดนเทือกเขางดงามและเลบานอนด้วย สิ่งที่เราเห็นมาตลอดตั้งแต่พระธรรมอพยพนะครับ คือโมเสสเชื่อฟังพระองค์ เขาหลุดเพียงครั้งเดียวที่ต่อต้านฝ่าฝืนคำสั่งของพระเจ้าด้วยอารมณ์โกรธ และนั่นนะครับ คือผลที่เขาต้องรับ เขามาร้องทูลอ้อนวอนกับพระเจ้า ขอข้ามไปดินแดนแห่งพระสัญญา พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่3ข้อ16 แต่พระยาเวห์ทรงพิโรธต่อข้าพเจ้า เพราะพวกท่านเป็นเหตุ พระองค์จึงไม่ทรงฟังข้าพเจ้า และพระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า พอแล้ว อย่าพูดเรื่องนี้กับเราอีกต่อไป นี่เป็นสิ่งที่ยืนยันว่า พระเจ้าของเราไม่ได้ใจร้ายไม่ตอบสิ่งที่เขาร้องทูลนะครับ แต่สิ่งที่เราขอมันขัดแย้งกับพระลักษณะของพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าของเราทรงซื่อสัตย์และเที่ยงธรรม คำไหนคำนั้นไม่มีเปลี่ยน พี่น้องครับ เราต้องเชื่อฟังพระเจ้า สิ่งที่พระองค์ตรัสคือ พอแล้ว อย่าพูดเรื่องนี้กับเราอีกต่อไป พี่น้องครับ สิ่งที่ผมสังเกตเห็น คือโมเสสยังไม่หลุดจากความรู้สึกขมขื่นที่มีกับประชาชนอิสราเอลนะครับ เขายังคงบอกว่า เพราะพวกท่านเป็นเหตุ พี่น้องครับ ผมขอให้กำลังใจทุกคนนะครับ ที่จะพอแล้ว ให้กลับมาทำตามสิ่งที่พระเจ้าบอก และเราต้องปลดปล่อยความทุกข์ของตัวเอง ด้วยการให้อภัยกับคนที่สร้างปัญหานั้นให้กับชีวิตของเรานะครับ หันมาขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งในชีวิต และก็ให้เราอธิษฐานอวยพรคนเหล่านั้น ผมรู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ด้วยกำลังที่พระเจ้าประทานให้เรา เราสามารถจะเป็นตามพระทัยของพระองค์ได้แน่นอนนะครับ พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่3ข้อ27เจ้าจงขึ้นไปยังยอดปิสกาและมองดูทิศตะวันตกทิศเหนือทิศใต้และทิศตะวันออก แลดูแผ่นดินนั้นด้วยนัยน์ตาของเจ้าเพราะเจ้าจะไม่ได้ข้ามแม่น้ำจอร์แดนนี้ นี่คืออีกข้อ ที่ยืนยันว่าพระเจ้าของเราไม่ได้ใจร้ายเพียงแต่บางสิ่งที่เราขอมันขัดแย้งกับพระลักษณะของพระเจ้าพระองค์จึงไม่ได้ตอบสิ่งที่เราร้องทูลพี่น้องครับแต่ด้วยความรักความเมตตาของพระเจ้า พระองค์ยังทรงให้โมเสสได้มีโอกาสที่จะเห็นแผ่นดินนั้นทั่วทุกทิศเลยนะครับ พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่3ข้อ28แต่เจ้าจงกำชับโยชูวา จงหนุนใจและเสริมกำลังเขาให้เข้มแข็งเพราะเขา จะต้องนำหน้าชนชาตินี้ข้ามไป และจะส่งให้เขายึดครองแผ่นดินที่เจ้ามองเห็นนั้น พี่น้องครับเมื่อเราเป็นผู้นำที่อยู่ในจุดสูงสุดของชุมชนหรือองค์กรที่เราอาศัยอยู่นั้น ในเวลาที่เราต้องลงจากจุดนั้น เรามีความกังวล อาจจะด้วยว่าคนที่จะมาแทนเป็นใครเขาจะทำได้ดีเท่าเราไหม พี่น้องครับขออย่าให้การที่เราไม่อยากลงจากจุดนั้นเป็นเพราะว่าเราหวงอำนาจไว้ พระธรรมตอนนี้ได้บอกให้เราสบายใจได้เลยนะครับว่า พระเจ้าทรงเตรียมคนของพระองค์ไว้แล้ว สิ่งที่เราต้องทำก็คือเชื่อฟังพระเจ้า มอบหมายหน้าที่ที่พระเจ้ามอบหมายให้กับคนที่พระเจ้าเลือก และสิ่งที่สำคัญคือเราต้องให้กำลังใจเขาเพื่อเขาจะเข้มแข็งและเป็นผู้นำชุมชนหรือองค์กรที่เรารับผิดชอบอยู่นั้นต่อไปนะครับ พี่น้องครับ ขอให้เรารู้ว่าพระเจ้าไม่เคยใจร้ายกับคนของพระองค์ พระเจ้าตอบทุกคำอธิษฐาน แต่สิ่งที่พระเจ้าตอบอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราอยากฟังเพราะว่าสิ่งที่เราอยากฟังนั้นมันขัดแย้งกับพระลักษณะของพระเจ้า พี่น้องครับขอให้เราทุกคนกลับมายืนในจุดที่เราเชื่อฟังพระเจ้าทุกประการด้วยการยอมรับพระทัยของพระองค์ด้วยความชื่นชมยินดีเสมอนะครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์เป็นพระเจ้าที่เป็นความรักและความเมตตาของพระองค์มีมาถึงเราเสมอ เราขอบพระคุณพระองค์ที่วันนี้เราเห็นบทเรียนหลายประการจากพระเจ้าของพระเจ้า แต่ขอพระเจ้าเมตตาที่จิตใจของเราจะเชื่อฟังและยอมรับถ้อยคำของพระองค์ทุกประการ เพราะทุกสิ่งที่พระองค์ทำนั้นเป็นผลดีแน่นอน ขอพระเจ้ายกโทษให้กับเราที่หลายครั้งเราไม่รู้น้ำพระทัยของพระองค์และเราก็ร้องทูลพระองค์พระองค์เจ้าค่ะขอพระวิญญาณพระองค์จะนำให้เรารู้ว่าอะไรที่เป็นพระทัยของพระองค์และด้วยการบังเกิดใหม่นั้นขอพระเจ้าเมตตาที่จะมีความต้องการที่เหมือนกับพระองค์เพื่อแสดงและยืนยันว่าเราเป็นลูกของพระองค์เป็นคนของพระองค์ ทรงโปรดเมตตาเราทุกคนด้วยพระองค์เจ้าค่ะ เราอาจจะยังคงรักหน้าที่นั้นแต่ขอพระเจ้าเมตตาเราจะรู้ว่าหน้าที่บางอย่างพระเจ้าได้เตรียมคนบางคนไว้สำหรับงานนั้น แต่ขอให้เราที่จะให้กำลังใจเขาที่จะให้ประสบการณ์นั้นกับเขาแล้วก็เสริมให้เขาเข้มแข็งที่จะทำหน้าที่นั้นต่อไป ขอพระเจ้าเมตตาพวกเราทุกคนด้วยพระองค์เจ้าค่ะ เราอธิษฐานทูลขอบพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ